เสี่ยโป้ตะโกนลั่น อย่าแกล้งครอบครัวผม คอตกนอนคุก อีกคนโวยถูกบังคับชี้ตัว ราชทัณฑ์ควบคุมตัวเสี่ยโป้อานนท์พร้อมภรรยาและพวก 13 คนเข้าเรือนจำ หลังศาลไม่ให้ประกันตัว เสี่ยโป้โวยอย่าแกล้งครอบครัวผม อีกคนโวยถูกบังคับชี้ตัวเสี่ยโป้ จากกรณีที่เสี่ยโป้พร้อมนางสาวจุฑามาศจันทีอายุ 28 ปีผู้เป็นภรรยากับพวกรวม 13 คน ถูกจับกุมก่อนที่พนักงานสอบสวนกองปราบปรามยื่นคำร้องขอฝากขังเสี่ยโป้รวมกับพวกอีก 13 คน ในคดีพนันออนไลน์ ซึ่งศาลไม่ให้ประกันตัวทั้ง 13 คน เกรงยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ควบคุมตัวนายเสี่ยโป้พร้อมภรรยาและพวกรวม 13 คน ขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขัง เพื่อนำกลุ่มผู้ต้องหาชายมุ่งหน้าไปฝากขังยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพถนนงามวงวาน ส่วนฝ่ายหญิงไปฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงกลาง โดยมีญาติสนิทต่างเดินทางมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียด ทั้งนี้มีกำลังเจ้าหน้าที่คอยคุ้มกันผู้ต้องหาอย่างแน่นหนา เพื่อป้องกันเหตุการณ์ความไม่สงบ ผู้สื่อข่าวรายงานต่อว่า ระหว่างที่เสี่ยโป้กำลังถูกควบคุมตัวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขัง โดยมีสีหน้าที่อิดโรย พร้อมตะโกนว่าทำกับผมคนเดียวดีกว่า อย่าทำกับครอบครัวผม ถ้าจะแกล้งแกล้งผมคนเดียว อย่าแกล้งครอบครัวผม ส่วนผู้ต้องหาอีกกลุ่มที่ออกมาก่อนหน้านั้น ได้ตะโกนว่าผมขอความเป็นธรรมด้วยครับ พวกผมถูกทำร้ายร่างกาย และถูกบังคับให้มาชี้ตัวเสี่ยโป้ ซึ่งผมไม่รู้จักแต่ก็ต้องชี้ครับ ก่อนที่ทั้งหมดจะถูกควบคุมตัวขึ้นรถไปโดยไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงแม้แต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด